อยู่ๆไม่ได้ไกลมาก มีคนนึงขำ
แรงมาก
คุณหมายถึงคนนั่งดู
มันหัวเราะใส่เหรอ
อาบูลิจี้อ่ะ
เหรอ
คนนั่งดูขำขำดังมากแล้วเราก็แบบเราก็เดินไปเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าแบบเรารู้ตัวแล้วแหละว่าแบบมันคือเราแน่ๆเพราะว่าแบบเราเดินไม่ได้อะเราผ้าแบบสเปซมันแบบมันเดินไม่ได้จริง
แต่ว่าเธอไม่ได้แบบเก่งแค่งานแสดงอะออกงานเดินแบบนี่เธอก็คือเทียบกับระดับแถวหน้าแบบ
เหมา
โอ้ยเราก็ค่อยๆมา
อืม แต่เดินแบบจริงๆครั้งแรกเนี่ยคือ
ถ้าแบบขึ้นเวทีจริงจังอ่ะคือ
เออ
เดินให้แฟชั่นจุฬา
เออ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ เป็นภาพที่จดจำ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะ
คือมันมีชุดหนึ่งเราแบบอะโดนใส่กระโปรงทรง A ขออนุญาตยืน
เออเออได้
เป็น A แบบ A ถึงเนี่ย
อาเอแคบแคบ
ประมาณเนี้ย แคบๆได้รองเท้าเกียร์ญี่ปุ่นสูงสูงเลย
อืม ยากคูณสองแล้ว
แล้วมันเดินไม่ได้เอาแบบเดินไปใช่ป่ะมันคือเวทีใช่ป่ะ
เออคือล่างก็แคบปึ๊บปั๊บ
เดี๋ยวนี้ด้วย
คือชอบเอออย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นเลย
แล้วมันมีคนนึงพอเดินแบบเงี้ยจำได้ว่าเวทีแบบประมาณเนี้ยอยู่ๆไม่ได้ไกลมากมีคนนึงขำ
แรงมาก
คุณหมายถึงคนนั่งดูเห
มันหัวเราะใส่เหรอ
อาบูลิจี้อ่ะ
รอ
คนนั่งดูขำขำดังมากแล้วเราก็แบบเราก็เดินไปเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าแบบเรารู้ตัวแล้วแหละว่าแบบมันคือเราแน่ๆเพราะว่าแบบเราเดินไม่ได้อะเราผ้าแบบสเปซมันแบบมันเดินไม่ได้จริงๆมันเล็กมาก
เพราะชุดไงมันบังคับให้เราต้องเดินด้วยท่านั้นน่ะ
เหมือนกระเทยเอาเหมือนกระเทยเอากางเกงเลมาใส่ขาเดียวอ่ะทำไม
มัน
ใช่โอเคเลยใส่ขาเดียวไปอย่างนั้น
กระโปรงอ่ะนั่นอ่ะใช่
มันเดินไม่ได้เลย
เลย
แล้วเป็นเกียร์อีกเหรอ
เป็นผ้ามัน
ไม่แต่ว่าคนออกแบบเขาคงต้องการให้เป็นเดินอย่างนั้นแหละป้าถูกป้าเขาอยากให้เดินเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยป้าแบบ
เออ
ไม่แล้วพอเยข้างหน้าเขานางหัวเราะดังใส่อ่ะ ตอนนั้นใจมันเป็นยังไงวะ
จะร้องไห้จริงๆน้ำตาคลอขึ้นมาแล้วตอนนั้นอะ เสียเซลล์มากรู้สึกว่าใจตกไปอยู่ที่ตุ่มเลยอะ
แล้วกว่าจะกลับเข้าหลังเวทีได้อ่ะ
ใช้เวลานานมาก
นานมาก
รู้สึกว่าเวแคทวอล์กมันยาวขึ้นประมาณ3-4เท่าขึ้นมาเลยอะ
แบบเป็นอันที่จดจำมากๆจริงๆ
ซึ่งเป็นงานแรกในชีวิตด้วย
พูดแล้วยังเศร้าอยู่เลยเนี่ยพูดแล้วยังเศร้าอยู่เลยนะอะไรงานที่เราไปทำมาไปเดินแบบไปถ่ายแบบว่าชาแนลแล้วยังลบล้างอันนี้ไม่ได้หรอ
ใช่ ไม่ได้เป็นความผิดพลาดของเราเอง
เออเธอเคยเจอแบบเหตุแบบเธอหกล้มหรืออะไรเงี้ยหรือแบบมัดวัดโหลกมัลฟังก์ชันบนเวทีบ้างไหมอะ
ไม่เคยล้มแต่ว่าเคยโดนแบบ มีแบรนด์หนึ่ง
อืม
ไปเดินElle Fashion Week
เออ
เออ
แล้วตุ้มหูนางแบบคนก่อนหน้าหลุด
อ๋อแล้วอยู่กับพื้น
ล่วงเหรอ
ร่วง
แล้วเราเห็นไหม
เราไม่เห็น เราต่อคิวอยู่ไงเรารอแบบออกเวที
เออ
ซึ่งไม่ใช่ตอนซ้อมนะตอนเดินจริง
เออ
คนเต็มเลย ทั้ง งาน นั่งกันแบบทุกแถวแน่นเอียด
เออ
พี่ backstage หันมา ตุ้มหูตกเขาก็วอตุ้มหูตกหันมา ออกแบบเก็บตุ้มหูให้พี่หน่อย
หาเป็นหน้าที่ดิ
ตุ้ม หูอยู่ตรงไหนของเวทีวะ
เออ
แล้ว
ตุ้มหูอยู่ตรงไหน
เราก็ต้องโฟกัสของเราด้วยถูกไหม
แล้วพี่แบบดีไซเนอร์ เก็บสวยๆนะ
แล้วเธอยังไงใช้ตีนหนีบเลยอย่างเงี้ยเดิน
ก็เลยติดอย่างเงี้ย
แล้วก็เดินหนีไปเรื่อยๆ
ไม่เราก็เดินออกไปใช่ป่ะคะ พอเดินออกไปอ่ะเราก็มองเว้ยเขาบอกว่ามันอยู่ประมาณนี้แหละเราก็มอง
เออทำไงวะ อ่ะมาตกอันนี้มาตกอันนี้มาตก
แล้วก็แบบ
ฟ้า สวยเอ
เราก็เดินต่อ
อ
มือแต่ถ้าเป็นเราตอนนั้นจะเดินออกไปแล้วบอกว่าเธอไปเก็บตังหูแล้วแต่เก็บท่าสวยๆนะแล้วผลักออกไปเลยอ่ะ
อ่ะ
อุ๊ย
กูหันไปด่าก่อนเลยนะบ้าหรือเปล่าคะ เป็นเจนนี่น้องเจนนี่จะทำอย่างไร
อะไรนะ
เก็บต่างหูเก็บแบบเดินแบบแล้วเก็บต่างหู
หนูแน่นอนหนู
อ่ะสมมตินี่เป็น
อ่า
อ่ะต่างหูอันนี้เอาใช้อะไรแทนดีวะ
อืม
มะม่วงไปแล้วหนึ่ง
ไม่ได้แล้วกัน
อืม
อันนี้เป็นต่างหู
อ่ะคุณเจนนี่
หนูแน่นอนมันเป็นนางแบบอ่ะมันเดินอยู่อ่ะมันไม่ก้มเลยหนูก็จะใช้วิธีหนูที่หนูบอก
ไม่ใส่รองเท้าด้วย
แล้วมึงถอดรองเท้าทำไมวะ
ป้า ไม่เป็น
อะไรนะ
มันเป็นการเดินแบบไม่มีรองเท้า
ถอดรองเท้าทำไมวะ อ๋อ อ๋อ
เออ
ถุงเท้าใส่ไม่ครบข้าง
เออ
เออ
มันเป็นแฟชั่นค่ะคุณมาเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของแบรนด์ค่ะ
แฟชั่นแฟชั่น เออป้า
เออเออ
เดินมา
ป้าป้าจิตจิตปะปิจิปะจิตจิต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 ปะจิต แล้ว ลักษณะเหมือนอะไรรู้ป่ะ
full turn หนึ่ง full turn หนึ่ง
เออเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนมึงเจอแบงค์แล้วมึงแบบไม่อยากให้ใครได้อ่ะ
แบงค์พัน
เออมึงเจอแบบเงินตกแล้วไม่อยากให้ใครได้อ่ะเออ
เหยียบไว้เลยอย่างนี้เลย
เออ
ทำได้ดีทำได้
ทำได้
ทำได้ดี
ดี
ดีนะทำได้ดีทำได้ดี
ไหม